วันนี้
เรื่องยางแปลหุ้นทั้งหมดนะ
พวกเฮา พวกเฮาสามคน มา กินข้าว วันนี้ บับเบิ้ลมากินข้าว
แมน
กับจังไหน
คืออะไร
กับอะไร
ต้องการอะไร ก็
ข้าวหน้าเป็ด
อ่าเราไปกินข้าวครับร้าน ข้าวหน้าเป็ด กับพี่แบงค์เส้นเล็กอาร์สยาม
นานมากเลยเว้ย
อันนี้ใครอันนี้ใครคนนี้ใคร
อุ้ยสวัสดีครับ คนปทุมราชครับมือกีตาร์น้องเบิ้ลครับ
อ่า
อ่า
แต่ว่าจะบอกให้ว่า เบิ้ลปทุมราชเนี่ยเวลากินข้าวเนี่ย ดูฮะ ไม่มีความเรียบร้อยแล้ว กระจัดกระจาย
เนี่ยตัวตนที่แท้จริงครับ
ทำเพื่ออะไรวะ แบบเอาไปลงเฟซตัวเองไป พอพอพอ
ทำไมครับ
ทีเริ่มนานเกิน
เฮ้ย
ผมแก้มหน่อยผมแก้มหน่อยเออ
เขายิ่งคิดอยู่ เฮ้ยเขายิ่งคิดกันอยู่
เป็นการที่แบบว่า ก็อยากจะบอกว่า
ไปเล่นไปเล่นกับพี่เอ็มไป
รักน้องเบิ้ลมากนะคะ
เฮ้ยมันนานมันนานมันนานนะลงไม่ได้